น้องไม้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ยังไงไม่ได้ ไม่ได้เออไม่ได้ก็คือเล่นไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไปกลับไป กลับไปที่เดิม ไม่เล่นที่ตักขยะไม่ได้ ไปเร็ว ไม่ได้ไง ไม่ได้เออเล่นไม่ได้ ยังยังบอกไม่ได้แล้วยัง เออไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะครับ ไปแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ น้องไม้ มามามา ไม่ได้ไม่ได้ เออไม่ได้ก็รู้เรื่องหนีไม่ได้แล้วทำไมเรายังไปเล่นอ่ะเออกลับมา นุ่นไปเล่นของเล่นหนุนนุ่น